โอ้โหดูวิว อันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เขื่อน อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มีกระรอกด้วยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย ไม่ใช่หิมะนะแต่เป็นน้ำแข็ง เป็นแบบลานแบบเล่นไอซ์สเก็ตได้อ่ะ ตรงนี้ทุกคนจอดไว้ข้างทางเพื่อความปลอดภัยครับนี่ ระวังหมีด้วย โอ้หมู่บ้านสวยมากดูสิ โอ้ยังสวยเลยอ่ะ สวยจริงสวยจริงตรงนี้สวยจริง มันเป็นทะเลสาบน้ำแข็ง มาดูสิ อันนี้เป็นข้างทางนะครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆตรงนี้เป็นเขื่อนนะแล้วเขื่อนเป็นน้ำแข็งเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยในไทย มันเป็นน้ำแข็งเลย อากาศหนาวมากหนาวจริงจัง อากงก็ถ่ายรูปสวยงามป้าระวังตกเหวนะ นี่ไหลลงไปเลยเนี่ยมันไหลพื้นมันแตกลงไปได้มาป้ามาดูนี่ พื้นมันไม่ได้นิ่งเห็นไหมเนี่ยมันไหลลงไปได้อย่าไปใกล้ แต่เราก็ไป เพราะว่าเราวิ่งขึ้นมา นะครับโอเค เราไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังสวย นู่นที่เจนน้าเจนกับอาเจกเปาไป โอ้โหสวยมาก ทางนั้นแหละในรูในช่องอ่ะ เฮ้ยมันลงไปได้เลยอ่ะตรงเนี้ย มีรถวิ่งด้วยเว้ย สวยมาก เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปอันนั้นไม่ทันนะ ลานหิมะเอ้ยไปดูหมา อะไร
อ่านป้ายนะคะ1 นาที1 นาทีช็อก10 นาทีกล้ามเนื้อเป็นตะคริว
อะไรคืออะไร
1 ชั่วโมงตุยเย่
คืออะไร
เขาอธิบายค่ะว่าระวัง
ระวังอะไร
ถ้าหล่นลงไปในน้ำ1 นาทีร่างกายจะเกิดภาวะช็อกน้ำแข็ง10 นาทีกล้ามเนื้อจะเริ่มเกร็งแล้ว1 ชั่วโมงก็คือจะหมดสติค่ะ
อ๋อเหรอหมายถึงว่าถ้าเราตกลงไปใช่ไหมแล้วมันเป็นน้ำแข็งอยู่เราจะตกลงไปได้ไงอ่ะ
ใช่ ก็ถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วเราหล่นลงไปอะค่ะมันช็อกเลย
อ๋อเอาเฮ้ยมันไม่แข็งเว้ย
น้ำเหรอ
เออมันเป็นน้ำ
เดินไม่ได้หรอกแตกแน่นอนอ่ะตรงนี้
โอ้ยแตกแล้วแตกแล้วจริงด้วย
แตกแล้วเดินไปได้เลย
โอ้ยแข็งน้ำเย็นมาก
อุ้ยเท้าเป็นโลโอ
เย็นขึ้นรองเท้าเลย
แตกแล้วมันแตกแล้ว
ไม่มันแตกแค่ตรงริมถ้าอยากไปต้องกระโดดข้ามไปนี่เห็นไหม
ถ้าอยากรู้นะคะ
มึงไปบ้าเหรอ
เนี่ยกระโดดข้ามไปเนี่ยไม่แตกเห็นไหมอ่ะไปกระโดดข้าม
มันไม่แตกบ้าเลยวะ รวมไปก็แตกแล้วนะ
เนี่ยไม่แตก
เออไม่ตอนไม่แตก
ตายนะ คือลงตรงนี้ช่วยทันลงตรงนั้นอ่ะคนช่วยก็ตาย
เฮ้ย ถือหน่อยถือก่อนถือก่อนหน่อย
มึงจะลงไปเหรอ
ถือสอง สองเร็วๆไม่ได้ลงท้องมา
เหี้ย
ไม่แตกตรงนั้นไม่แตก
เอามันจะเอาก้อนใหญ่
อ๋อ
มึงไม่ไปใช่ไหมซึ่งเจาะมึงเนี่ย ไปไม่ทันละ
นะครับหนึ่ง สอง แตกไหม โอ้เฮ้ยไม่แตกเว้ย
แต่เราหนักกว่าก้อนนั้นเยอะเลยนะคะ
เอาเหรอ
<laughs> เราน่าจะหนักกว่าก้อนนั้น
โอเคเรามาถึงแล้วนะครับ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งเป็น WolfdogSanctuary อะไรเนี่ย มีคนเข้าไปซื้อตั๋วแล้วให้ปล่อยเข้าไปซื้อตั๋วคนหนึ่ง ไม่ค่อยหนาวมากนะใช่ไหม เราจะไปดูหมาป่ากันไหมคะเคยเห็นหมาป่าไหม เคยดูไปดูไหมหมาป่า มันกินเนื้อนะบอกให้นะมันกัดดุมากเลยนะหนูกลัวไหมล่ะ หมาป่าที่ไปกินกับไปกินลูกหมู3 ตัวเคยเห็นไหม ฮะ หมาอะไร
อะไรลูกอะไรคะอะไร เขาอยากให้พี่มีอุ้มค่ะเพราะเมื่อกี้บอกแล้ว
ชาแนลหนูกลัวหมาป่าที่กินลูกหมู3 ตัวไหมเคยเห็นไหม กลัวไหม กลัวไหมคะ หลับซะงั้นหลับไหม แล้วไหนอะ
ไม่ต้องคนดูเนี่ยไปดูเนี่ย
ไปดูตรงนี้ชาแนลตามมา
ก็คือถ้ามึงอยากปิดอาหารต้อง15ขึ้นไป
เขาไม่ปิด
ไม่มึงอยากไปฝั่งนู้นอาจจะได้ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นมองเห็น
โหอันนี้
มึงรีบ
เขาปิดนะให้ปลาอุ้มใช่ไหมได้เขาปิดนะครับต้องมา ครั้งล่าสุดคือตอน 3:15 เนาะโอเค เดี๋ยวให้เดินก่อนรอคนอื่นก่อน เรากำลังจะไปเมือง Heritage Site นะครับของแคลการี จ้าอุ้มครับอุ้ม มาจะไหวไหมนี่ล็อกแล้วล็อกยังวะ
ทำไมหัวไม่หุบ
หูมันไม่หุบอยู่แล้ว แม่กดปุ่มสีดำ โอเคบาย
ลองดึงเด็กดึงให้ดึง
แม่มีกุญแจแม่มีกุญแจดึงก็เปิดสิ กดปุ่มสีดำ เออไป ก็มีกุญแจเปิดมันก็เปิดเด้อโอ้ยตายตาย ไป โอ้นี่เลนจักรยานด้วย ฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ก่อนว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง สวยมากเลยอ่ะ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำด้วยนะชาแนลแม่น้ำน้ำแข็งเห็นไหม ใช่ อันนี้เป็น unseen นะครับเพราะว่า Heritage Park Welcome to Heritage Park นะครับ มี โรเวคาเฟ่ใครอยากไปบ้าง โรเวคาเฟ่คาเฟ่รถไฟ เราจะพาลูกกับรถไฟโบราณ ทำไมมันเหมือนมันลางๆวะ
ปิดหรือเปล่า ไม่เห็นมีคนเลย
เออดิ
เธอได้ดูหรือเปล่าว่าเวลาเปิดปิด
ไม่มีเวลาเปิดปิดมันเปิด24ชั่วโมงแต่ร้านน่ะไม่รู้
บ๊าบ๊ามัน
โอ้เราจะเดินข้ามทางรถไฟกันแล้วนะใหญ่มากเลย Welcome to Heritage Park นะคะ ไหนเรามาดูแผนที่ซิมันมีอะไรบ้าง ข้างในก็มีร้านอาหารไง Toy Shoppy ไหนมันมีอะไรบ้างมีสวนสนุกด้วยเหรอ
ไหน
ชิงช้าสวรรค์น่ะเบอร์21อ่ะ แล้วก็มีร้านอาหารเห็นไหม โอ้โหดู
ไหนว่ามัน
เขามาทำอะไรกัน
แบบมีเสียง
ดูไม่มีความหวังเลย เธอ
ฮะ
เธอกดมาที่ไหนเนี่ย
เอาก็มันบอกเป็นที่เที่ยวอ่ะ มันปิดประตูอ่ะชาแนลเราจะเข้าไปได้ไหมอ่ะ
เราว่าโอกาสน่าจะเป็นศูนย์ ไม่มีคนเลยนะ
เข้าไปได้
ปิดอะเธอ
จริงเหรอ ร้องไห้ก่อนนะเนี่ยฟ้าเนี่ย ฮะ
ไม่
เขาปิดอ่ะนิ่ม
เอา ทำไมมันมีเสียง
นี่ไงมีจ่ายค่าเข้าแล้วเขาปิดอ่ะ ปิดเหรอ ร้องไห้ก่อนนะนี่ สองที่เลยอ่ะ สองที่ติดเลยอ่ะชาแนล
ขอเปิดไม่หมอ
เขาปิดอ่ะ
ไม่ บ้าน ไม่อยากกลับ
เขาปิดอ่ะเดี๋ยวไปโรงแรมดีกว่าเนาะไป
บ้า
เขาปิด
ไม่
จะมุดเข้าไปได้ยังไงเราเขาล็อกประตูอยู่เดี๋ยวตำรวจจับนะ นี่คนนี้ไม่ยอมกลับเลยอ่ะอยากไปอ่ะแต่เขาปิดอ่ะ เรามาสายไปหน่อยเขาบอกเขาปิด เขาทำงาน 8:30 ถึง 4:30 อ่ะ Monday to Friday อ่ะ Annual Pass to go นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ไหมเขาปิดแล้วเรามาช้าไป เนาะ พรุ่งนี้ป้าพามาโอเคไหม เราเข้าไม่ได้เขาปิดแล้วอ่ะ เดี๋ยวป้าพาไปกินอะไรอร่อยแทนไหม เราเดินมาสิ โอ้โหแม่น้ำสวยมากเลยสนามแม่น้ำเป็นน้ำแข็งเห็นไหม แม่น้ำเขาเป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหม หนูจะลงไปไหนหรอ เขาทำเป็นแคลการีนะครับ อันนี้มันเป็นผมว่าดูทรงคล้ายๆสวนสนุกนะ แต่มันเขาปิดไปแล้วอะ เรามาช้าไป ก็เราจะกลับมาถึงก็6 โมงแล้วอะ แต่เขาปิด4 โมงครึ่งอะ แต่สวยมากเลยนะ แค่นั้นเขาก็สวยละ เราจะเดินไปทางไหนไปจะไปหาหมาม่ากันเนาะ มันคืออะไรครับ ที่ออกกำลังกายอะไร ข้างหน้าเนี่ยเหรอ ฮะ ฮะ สวยไหมอ่ะ แม่น้ำสวยมากเลย ฮะ เนี่ยดูนี่สิปีนขึ้นไปยืนตรงกลางสิ ขึ้นไปยืนตรงกลางได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม นู่นไหนอ่ะ ฮะ นู่นไหนสนามเด็กเล่น ก้อนหินค่ะ ก้อนหินก้อนใหญ่มากค่ะ
นี่คืออะไร
ไม่รู้ ก้อนหินค่ะ เศษหินค่ะ อุ้ย ขี้นกหรือเปล่าชาแนล ฮะ
ไม่
ขี้นก หนูต้องไปล้างมือแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่มัน
ขี้นกจริงๆด้วย
ไม่นี่
นก ขี้นกมันสีขาวอ่ะ
ป๊าป๊า
สปริงเกิลรดน้ำค่ะ หนูจะไปทางนู้นไหม ไปชมวิวไหม เจอคนไม่ยอมกลับแล้วหนึ่ง ดูสิ เขามาปั่นจักรยานกันสนุกสนานมากเลยตรงเนี้ย ถึงแม้จะปิดแล้วนะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย อะไรเหรอ แต่ป้าไปกินข้าวกันเนาะป้า
ไม่ นอน ไม่หิวข้าว
ทุกคนจะรอลูกคนเดียวเลยนะ แล้ว